สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อสิบห้าถึงสิบหกค่ะ อย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลก ถ้าผู้ใดรักโลก ความรักต่อพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น เพราะว่าสารพัดซึ่งมีอยู่ในโลก คือตัณหาของเนื้อหนัง และตัณหาของตา และความทะนงในลาภยศ ไม่ได้เกิดมาจากพระบิดา แต่เกิดมาจากโลก พระคัมภีร์ที่ยกมานี้เป็นข้อที่คริสเตียนหลายคนจดจำได้เป็นอย่างดี แต่สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญและเข้าใจอย่างถูกต้องสำหรับข้อพระคัมภีร์ที่ยกมานี้คือคำว่าโลก อะไรคือโลกตามความหมายที่แท้จริงของพระคัมภีร์ ที่ยอห์นสอนว่าอย่ารักโลก มีความแตกต่างจากยอห์นบทที่สามข้อสิบหกอย่างไรที่ว่าพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ โลกของยอห์นทั้งสองแห่งนี้แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ข้าพเจ้าตรวจสอบแบบง่ายๆจากพระคัมภีร์ฉบับภาษาอังกฤษ พบว่าทั้งสองแห่งใช้คำว่า world ที่แปลว่าโลก แต่เมื่อค้นเพิ่มเติมในฉบับภาษาจีนก็พบว่าพระเจ้าทรงรักโลกในยอห์นบทที่สามข้อสิบหกนั้นหมายถึงพลเมืองหรือมนุษย์โลก ส่วนที่ว่าอย่ารักโลกที่ยกมานี้หมายถึงโลกมนุษย์ ขอบคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าค้นพบว่าภาษาเป็นข้อจำกัดในการอ่านพระคัมภีร์ให้แตกฉานอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม ในที่นี้ข้าพเจ้าจะละเรื่องราวความหมายของคำว่าโลกที่กล่าวถึงไป แต่จะขอกล่าวถึงในแนวทางการดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระเจ้า เรื่องการรักหรือไม่รักโลกเท่านั้น ความจริงที่เราต้องตระหนักคือคริสเตียนคือผู้ที่ติดตามพระเจ้า และคริสเตียนทุกคนควรจะทราบว่าพระเจ้าไม่ใช่ฝ่ายโลก ฉะนั้นการติดตามพระเจ้าเราจึงไม่สมควรสนใจใส่ใจในเรื่องราวของโลก จนเผลอไปหลงยึดสิ่งที่อยู่ในฝ่ายโลกนั้น ให้มีความสำคัญเทียบเท่ากับพระเจ้า นี่คือสาระที่ยอห์นสอนคริสเตียนทุกคน และที่สำคัญคือทุกวันนี้คำว่าฝ่ายโลกก็มีบทบาทและอิทธิพลอย่างมากต่อคนของพระเจ้าอย่างน่าตกใจ การพึ่งพาพระเจ้าในการอารักขาปกป้องอย่าให้เราเดินไปกับโลกจึงเป็นสิ่งสำคัญที่คริสเตียนทุกคนต้องตระหนัก ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนให้เชื่อฟังและทำได้ตามอย่างมั่นคง อย่าพลาดไปหลงรักโลกที่ดูเหมือนจะล่อลวงเราอยู่ตลอดเวลาด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน